สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวการซ่อมนะครับ LG นะครับ 55 นิ้วนะครับ รุ่น 55UF850T นะครับ อาการนะครับภาพเต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ก่อนนี้ครับจะมีเต้นตำรวจครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับ ก็แกะเฉพาะฝาเหล็กบนนะครับ ตรงนี้ยังไม่แกะครับ ก็มองเห็นบอร์ดแล้วครับ ที่ค่อนสะพายครับ จ่ายไฟ อันดับแรกก็ ถ้ามีภาพอยู่แล้วมันเต้นก็ถอดสายแพรนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไร นอกจากจอมืดค่อยมาเช็ควัดครับ เช็คว่าที่แผงมันอาจจะมี T-bar ช็อต ต้องหาตัวช็อต แต่ว่าตอนนี้ มันเป็นนี้ต้องลอยสายแพรดูข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้ครับ ตามสะดวก ผมลอยข้างนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวมาลองดูครับ ตอนนี้ลอยแล้วครับ ก็ จะครึ่งจอนะครับ ขาวดำครึ่งจอ ไม่มีภาพอะไรขึ้นนะครับ แบ่งเขตขาวดำนะครับ โอเค เดี๋ยวลองอีกข้างนะครับ ไม่มีคำว่า no signal เริ่มไม่มีสัญญาณเลย โอเคครับ ถอดข้างนี้ใส่ข้างนี้เข้าไป อันนี้ลอยแล้วครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับ นี่เต้นอยู่ครับ โอเคครับ ก็ ขึ้นแถบสีแบบนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจครับว่า ข้างไหนเสียแต่ว่า ฝั่งสีขาวนี่ลอย คิดว่าฝั่งนี้ครับเสีย แล้วเป็น แถบสีชมพูนะครับ แล้วก็ฝั่งสีขาวจะมีอาการเต้นนะครับ เดี๋ยวมาดูใหม่ครับ นี่ครับ สีขาวจริงถ้าสังเกตตอนแรกมันจะมีอาการเต้นครับ ตอนนี้มันก็รวมเป็นทึบแล้วครับ โอเคครับผม ก็สรุปว่าข้างนี้ครับเสีย เดี๋ยวถอดปลั๊กออกครับ ลองดูเป็นคลิปเอานะครับเพราะว่าผมถอดข้างนี้เป็นสีชมพูนะครับอย่าลืมนะครับข้างหนึ่งครับฝั่งนี้ครับเป็นสีชมพูฝั่งนี้จะขาวแล้วก็มีเป็นเส้นพิ้วๆสั่นๆครับ ก็ถ้าใช้งานคือคิดว่าข้างนี้เสียครับ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปแล้วผมจะลองแก้ไขดู ถ้าไม่ได้อาจจะมาแก้ไขแต่ ในความคิดผมคือตัวนี้แหละเสียนะแต่ก็ไม่แน่ครับ แต่ดูแล้วตามหลักอย่างน้อยมันก็น่าจะเป็นขาวดำแบบเมื่อกี้ที่ถอดนะครับ ที่ข้างนี้ใช้ได้นะครับคิดว่านะ ลองดูครับ เดี๋ยวผมจะลองทำ เนี่ยติดแล้วนะครับสรุปว่าฝั่งนี้ครับเดี๋ยวมาลองดูครับ ก็คือยกตัวอย่างครับเมื่อกี้รอยฝั่งนี้ ไปนะครับภาพมันแบ่งเป็นขาวดำนะครับ ขาวดำฝั่งนี้จะขาวฝั่งนี้จะดำนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กเสียบ ตัวนี้เข้าไปแล้วลอยฝั่งนี้ครับ ลอยฝั่งนี้แล้วเสียบตัวนี้เข้าไปนะครับปรากฏว่าฝั่งนี้จะเป็นแถบสีชมพูครับ พิงค์สีชมพูแนวตั้งนะครับ สลับกับแถบดำนะครับ แล้วก็ฝั่งสีขาวนี่จะถ้าสังเกตตอนแรกครับจะมีเส้น กวนๆครับสั่นๆนะครับ ก็ถึงสรุปว่า คิดว่าน่าเป็นฝั่งนี้เสียนะครับ ตอนนี้ก็ทำแก้ไขแล้วครับเดี๋ยวมาดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวตอนนี้มันปกติมันเต้นแล้วครับมันจะเต้นซ้อนด้านบนแล้วอันนี้ไม่มีละเดี๋ยวผม จะทำการ มานับ สายแพรดูนะครับ ว่าปิดเส้นที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
ฐานมากมายเหตุใดจึงไม่หยุดการนองเลือด นั่นคืออะไร
ก็โอเคครับ
ปรถะ เมื่อข้าอวตารแต่อยู่ในร่างของมนุษย์
มานับเส้นกันเลย เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ด้วยเหตุนี้ คันตะ
เนี่ยครับเห็นว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 10 11 12โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปไว้กัน นี่นะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ1นะครับ one one แล้วก็นับไปครับจนถึง 10นะครับ10 11 12นะครับปิด3เส้นนะครับ ปิด3เส้นครับตรงนี้ครับปิด3เส้นนะครับ ปิดตรง10 11 12โอเคครับผม เดี๋ยวผมประกอบฝาแล้วลองอีกทีครับ
พบของเจ้า
โอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม